อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่าหน้ากากกันน้ำของ Nasaki นะครับ ใช้สำหรับใช้ภายนอกตัวอาคารนะครับ สามารถกันฝนได้นะครับ กันฝนสาดกันน้ำเข้านะครับ แล้วก็กันแมลงเข้าปลั๊กด้วยนะครับผม การใช้งานนะครับ เราแกะออกมาแบบนี้ จะสามารถเลือกได้นะครับ ผมว่าจะเจาะแบบใส่หน้ากากสองช่อง หรือว่าใส่หนึ่งช่อง หรือว่าใส่สามช่องนะครับ ขั้นตอนการใส่ปลั๊กแล้วก็สวิตช์นะครับ เราจะใส่จาก ด้านหลังแบบนี้นะครับ จะทำการใส่แบบสองช่องนะครับ ก็คือใส่สวิตช์เข้าไปแบบนี้นะครับผม ก็คือใส่ด้านซ้ายสุดกับด้านขวาสุดนะครับ ถ้าใส่แบบสองช่อง นี่นะครับผม จากนั้นเราใช้ฝาปิดตัวนี้ก็ปิดได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน้ากากกันน้ำของ Nasaki